สวัสดีค่ะ คลิปนี้อ้อยจะมาสอนการสร้างกางเกงนะคะ เป็นกางเกงยางยืดนะคะ เป็น free size ค่ะ ตัวเนี้ย มันเกิน เอ็กซ์ แอล มาอีกมั้งเนี่ย เนี่ยสามตัวนะคะ พอดีลูกค้าเขาเอามาให้อ้อยดู เพราะว่าเขาจะเอามาแก้ เอามาแก้ให้มันตัวเล็ก ให้มันตัวเล็กเท่านี้ค่ะ เออ อ้อยก็จะแก้ด้วยการเอาข้างเข้านะคะ แต่ทีนี้อย่างที่บอกอ่ะ ก็คือวิธีการทำมันก็เหมือนกันนะคะ เพียงแต่ว่าเขาซื้อผิดไซส์มามันก็เลยต้องมาเก็บข้างเข้าค่ะ แต่ก่อนจะเก็บข้างเดี๋ยวอ้อยจะมาให้ดูนะคะ เราก็สร้างไซส์นี้ให้เพื่อนๆดูนะคะ เพราะว่ามันเป็นกางเกง free size อ่ะที่คนเอวสามสิบขึ้นไปอ่ะก็ใส่ได้ เห็นปะที่เขากำลังฮิตๆกันอยู่มันเป็นกางเกงแบบว่าที่ผ้าแบบว่านิ่มๆอ่ะแบบเหมือนอัดพีชด้วยอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย สูงสุดสะโพกอยู่ที่ห้าสิบสี่นะคะ ตัวนี้เนี่ยเนี่ยเห็นปะใหญ่มากเลย ถ้าเกิดว่าอ้อยสร้างให้ดูไซส์เนี้ย ถ้าเกิดเพื่อนๆแบบไม่อยากให้มันใหญ่มากก็เราสามารถเอาเอาสะโพกเข้าได้นะคะ ตามที่ต้องการเลยนะ จะเอาห้าสิบจะเอาสี่สิบแปด สี่สิบหกได้หมดเลยนะคะ ก็วิธีการหาโปรงหาเป้าคือหาเหมือนเดิมค่ะ อ่ะ ทีนี้เราเข้าใจแล้วเนาะ เราจะมาทำไซส์นี้กันนะคะ เป็นไซส์ free size เลยค่ะ อย่างที่บอกอ่ะ ก็คือกางเกงตัวนี้นะคะ อยู่ที่ อยู่ที่เอวยางยืดตัวเนี้ย เสร็จแล้วมันจะอยู่ที่ยี่สิบห้าค่ะ ก็อย่างที่บอก คนเอวเท่าไหร่อ่ะยี่สิบห้าขึ้นไปอ่ะใส่ได้หมดอ่ะเนี่ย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 เพราะว่าถ้ายี่สิบห้ามันก็จะแบบมันก็จะแนบตัวพอดีเลย พอใหญ่พอใหญ่ขึ้นไปมันก็จะยืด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 ไป จนตรงเนี้ยมันถึงห้าสิบค่ะผ้าตรงเนี้ยมันเหลือห้ามันถึงห้าสิบค่ะตรงเนี้ยนะคะ แต่ช่วงสะโพกมันจะห้าสิบสี่นะคะ ตัวเนี้ย ก็คือเป็นอ่ะเรามาทำกันเลยนะคะ ก็คือความยาวอยู่ที่สามสิบนิ้วค่ะ ตัวเนี้ยใครอยากได้สั้นกว่านี้ก็ทำไป เนี่ยอ้อยมีใส่หุ่นให้ดูนะคะเนี่ยอย่างเงี้ยยี่สิบเก้านิ้วนะคะอ่ะทีนี้เราจะมาดูขั้นตอนการทำกันนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ ก็เหมือนตัวไซส์เล็กเมื่อกี้เลยนะ ทีนี้อ่ะอ้อยจะมาทำว่าอ่ะทีนี้อย่างที่บอกสะโพกตัวนี้มัน free size ไง เราจะมาหาหารสามมันไม่ได้แล้ว เราก็จะใช้กำหนดนะคะ ว่าให้สะโพกเขาอยู่ที่ประมาณสี่สิบครึ่งนะคะ อ่ะ ก็เอาสมมติสมมติ อ่ะเราจะมาทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ก็สร้างเผื่อขอบในตัวไปเหมือนเดิมค่ะ อ่าอ่าเส้นแรกวัดลงมาค่ะ เอาสักสองนิ้วครึ่งแล้วกัน สองนิ้วครึ่งนะคะ นี่เอาเผื่อเยอะหน่อยเพราะว่าจะเผื่อขอบในตัวไง เพราะเดี๋ยวเส้นพับมิกกี้มันเจียดไป นี่ค่ะ อ่าหลังจากนั้นเราได้เส้นเอวแล้วนะคะ วัดลงจากริมกระดาษเนี่ย วัดลงมาสองนิ้วครึ่งค่ะ ได้เป็นเส้นเอวนะคะ หลังจากนั้นเราก็มา นี่วัดเข้ามาห้านิ้วค่ะ วัดเข้ามาห้านิ้วนะคะ นี่คือเส้นกลาง เส้นกลางของเป้าหน้าเป้าหลังนะคะ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ นี่ ทีนี้เราจะหาเป้า หาเป้า ทีนี้อย่างที่บอกว่าตัวกางเกงตัวนี้มัน free size สะโพกมันที่เราวัดไปเมื่อกี้มันห้าสิบสี่มันใหญ่เกินไป เพราะว่าเราจะมาใช้มาตรฐานนี้ไม่ได้แล้วค่ะ เพราะว่าคือมันเป็นกางเกงที่ใส่แบบตัวปล่อยๆมากๆเลย มันไม่ได้พอดีตัวเหมือนในตัวไซส์ S ที่อ้อยทำให้ดูไง เพราะฉะนั้นอ้อยจะกำหนดอยู่ที่สะโพกสี่สิบครึ่งนะคะ ก็คือใช้ตัวเลขนี้ เพราะว่าเวลามันหามันจะเป้าได้ประมาณนี้ค่ะ ก็คือ ถ้าใครจะทำก็คือใช้มาตรฐานนี้เลยก็ได้นะคะ คือวัดลงมาเนี่ยจากเส้นเอวเนี่ย เนี่ย สิบ สิบสามนิ้วครึ่งอะค่ะอ่ะถ้าเราใช้สี่สิบสะโพกสี่สิบครึ่งนะที่อ้อยสมมุติขึ้นมานะคะว่าประมาณนี้นะ แล้วหารสามออกมามันจะตกอยู่ที่ประมาณสิบสามนิ้วครึ่งค่ะนี่นะคะ นี่ค่ะอ่ะสิบสามนิ้วครึ่งเราก็วัดลงมาเลยค่ะจากเส้นเอวนะคะ นี่เราจะหาเส้นเป้าแล้วค่ะเนี่ย สิบสามนิ้วครึ่งค่ะวัดลงมาแล้วก็ขีด ตรงถึงกันเราก็จะได้เส้นเป้านะขีดยาวลงมาก่อนเลยหลังจากนั้นเราก็วัดขึ้นไปสองนิ้วครึ่งค่ะ สองนิ้วครึ่งนะคะนี่ก็จะได้เส้นสะโพกค่ะอันนี้เขาเรียกว่าเส้นสะโพกนะคะวัดขึ้นมาสองนิ้วครึ่งนะจากเส้นจากเส้นเป้าเนี่ยวัดขึ้นมาสองนิ้วครึ่งถึงจะได้เส้นนี้นะอ่ะเราได้แล้วทีนี้เราจะมาดูว่าความยาวกางเกงตัวนี้ อยู่ที่เท่าไหร่ สาม สามสิบใช่ปะ สามสิบก็วัดจากเส้นเอวลงมาเลยค่ะ โอ้ยไม่พอแล้วสิ <laughs> กระดาษหมด เอายี่สิบแปดแล้วกันนะ หมดแล้ว สามสิบลืมเผื่อกระดาษไปไม่เอาแล้วนะเอายี่สิบแปดแล้วนะเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนไม่เอาแล้วเพราะว่าเผื่อข้างบนเยอะเกินไป เอายี่สิบแปดก็พอแล้วนะคะใครอยากได้ มากน้อยกว่านี้ก็ไปขีดเอาแล้วกันนะนี่ประมาณนี้ค่ะอ่ะยี่สิบแปดนะตกลงว่าความยาวที่ยี่สิบแปดนะคะ ขีดเลยนี่ได้เส้นชายตรงนี้แล้วค่ะ หลังจากนั้นเราก็หาสะโพกค่ะ สะโพกอย่างที่บอกมันห้าสิบสี่ใช่ไหมห้าสิบสี่หารสี่ เท่ากับเท่าไหร่สิบสามครึ่งเราก็วัดเนี่ยค่ะเนี่ยจากเส้นเนี่ยแต่เส้นเนี่ยกลางเป้าเนี่ยวัดเข้ามาสิบสามนิ้วครึ่งนึงค่ะวัดหน้าหลังเท่ากันเลยนะ free size ค่ะใหญ่มากๆใครอยากได้น้อยกว่านี้ก็อย่างที่บอกเราสามารถหดมาได้เลย ถ้าเอาสี่สิบนิ้วหารสี่ก็ได้ก็ได้เท่ากับสิบนะแต่ตัวนี้เอาห้าสิบสี่เลยเอา free size เลย size big แบบใหญ่ๆเลย อ่ะ ห้าสิบสี่หารสี่สิบสามนิ้วครึ่งวัดไป โอ้ใหญ่จริงๆอ่ะขีดตรงนี้ไปตรงนี้ก็เหมือนกัน เอาเอาไปก่อน สิบสามนิ้วครึ่งเท่ากันไปก่อนนี่ขีดเป็นกรอบไปก่อนตรงชายนี้ก็เหมือนกันนะอ่ะตรงชายก่อนเราจะขีดเราต้องขีดตรงมาก่อนเนาะ ขีดตรงมาก่อนนะคะนี่ขีดยาวลงมาก่อนเลยเออมันจะได้หาเส้นของมันได้ถูกนะคะ นี่ขีดยาวมาเลยอย่างนี้อย่างนี้ อันนี้ก็ยังไม่ถึงนี่ขีดอ่ะยาวไป ทีนี้ยาวเสร็จปุ๊บเราก็อย่างที่บอกอ่ะ สิบสามนิ้วครึ่งอ่ะจากเส้นนี้เหมือนกันเนี่ยขีดเป็นกรอบสี่เหลี่ยมขึ้นมาเลยสิบสามนิ้วครึ่งนะคะเอากรอบสะโพกขึ้นมาก่อน นี่ขีดตรงถึงกันเลยค่ะ จุดนี้ถึงจุดนี้อ่ะสะโพกถึงชาย แล้วก็สะโพกถึงเอวนี่ก็จะได้เป็นเส้นนี้ค่ะเนี่ยเราจะได้รอบสะโพกแล้วนะหน้าหลังเท่ากันนะ ห้าสิบสี่นิ้วค่ะตัวนี้นะ แล้วทีนี้เราจะมาดูเป้ายื่นกันค่ะ เป้ายื่นของชิ้นหน้านะคะใช้อยู่ที่นิ้วครึ่งก็พอค่ะ นิ้วครึ่งนะคะนี่ตรงนี้ก็วัดมาเหมือนกันเนี่ยตรงชายเนี่ยวัดมาเลยขีดตรงถึงกันก่อนอันนี้เส้นเป้าเนี่ยเพราะว่ามันจะเป็นขาในค่ะตรงนี้ ขีดยาวเนี่ยถึงยาวมาเลย ไหลนั้นแล้วก็วัดโคไอ้นี่ค่ะ อ๋อก่อนที่เราจะไอเนี่ยตัวเนี้ยเพราะว่าความที่ตรงเนี้ยข้างบนอ้อยต้องการให้มันได้ห้าสิบเองไงคือไม่เอาห้าสิบสี่เท่าตรงนี้มันจะใหญ่เกินไปเพราะว่าช่วงเอวมันจะเหลือผ้ามากเกินไปไงเอาอยู่ที่ประมาณห้าสิบนะเหลือห้าสิบนะเพราะฉะนั้นเมื่อเหลือห้าสิบอะตรงเนี้ยเราต้องการทบอะเราจะขีดมาไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวมันทบไม่สวยไงเพราะฉะนั้นเราต้องมาขีดตรงนี้เข้าค่ะก็วัดนะ ก็จับตรงเนี้ยเส้นเส้นเนี้ยเข้ามาครึ่งนิ้วค่ะสำหรับชิ้นหน้านะ นี่วัดเข้ามาข้างนิ้วค่ะเพราะว่าเราจะทำให้ตรงเนี้ยมันหายไปก็คือสรุปชิ้นหน้าเราไม่เอาเส้นนี้แล้วนะนี่เราก็จะได้เส้นนี้ค่ะ ก็จะเป็นเส้นนี้แล้วนะเพราะว่าเราต้องการกินมันค่ะ อ่าเราก็ขีดเนี่ยตรงเนี้ยขีดเชื่อมถึงกันอย่างนี้เลยค่ะ สำหรับชิ้นเนี่ยนะ ขีดให้ช้อนๆหน่อยใช้ด้านผิดไปหน่อย เนี่ยค่ะขีดให้ช้อนๆอย่างเงี้ยนะคะเนี่ย จากมุมเนี้ยขึ้นมาประมาณไม่ถึงนิ้วนะประมาณเจ็ดแปดแค่ช้อนๆนี่นะคะ อาชิ้นเราได้เป้าหน้าแล้วนะคะเราก็จะวัดเป้าหลังค่ะยื่นจากชิ้นหน้ามาอีกหนึ่งนิ้วค่ะ นี่ก็จะได้เท่ากับว่าถ้าวัดจากตรงนี้ก็จะได้สองนิ้วครึ่งถ้าวัดจากชิ้นหน้ามาเนี่ยหนึ่งนิ้ว ตรงนี้ก็เหมือนกันเนี่ยตรงนี้ชายเหมือนกันนะวัดมา ยื่นเหมือนกัน อ่ะขีดตรงถึงกันค่ะหนึ่งนิ้วเท่ากันนะ ขีดตรงถึงกันค่ะทีนี้อย่างที่บอกอะว่าตรงเนี้ยเป้าตรงเนี้ยเราถูกกินเข้าไปเพื่อให้ตรงเส้นข้างน่ะมันไม่ต้องโค้งไงเพราะว่าเดี๋ยวเราจะทบตรงนี้ไงเพราะว่าสรุปแล้วกางเกงแบบเนี้ยมันจะมีอยู่แค่ตะเข็บอยู่แค่ขาในไงตรงเนี้ยมันไม่ได้ไงเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยอ้อยต้องการให้มันเหลือห้าสิบที่บอกอะมันต้องถูกกินอีกชิ้นหลังอะนะอ้อยเอาเข้าหนึ่งนิ้วค่ะให้หายหนึ่งนิ้วนะ เนี่ยก็จะได้จากชิ้นชิ้นชิ้นหน้าเนี่ยวัดมาหนึ่งนิ้วค่ะ ก็ขีดขีดมาที่เส้นนี้เหมือนกันเลยนะ เนี่ยเส้นนี้เลยค่ะ ที่เส้นสะโพกเลยทุกอย่างวัดจบอยู่ที่เส้นสะโพกทั้งชิ้นหน้าชิ้นหลังนะคะ ทีนี้เมื่อได้แล้วเราก็โค้งค่ะ เราใช้ไม้บรรทัดโค้งนะคะ เนี่ยค่ะ โค้งแบบให้นี่ไปนี่ ให้มันช้อนๆหน่อยนี่อย่างนี้อย่างนี้นี่ก็จะได้อย่างนี้ค่ะตรงนี้มันจะเลยมานิดหนึ่งไม่เป็นไรนะให้มันมองดู balance เนี่ยค่ะไม่เอาแบบว่ากระจุกกระจุกอยู่ตรงนี้นะ นี่ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะก็จะได้ทั้งหน้าทั้งหลังนะอ่าทีนี้เราจะมาเช็คกันว่าเป้ามันได้ยี่สิบเก้าจริงไหมตามสูตรที่อ้อยหาไว้เนี่ย ยี่สิบเก้านะคะอย่างที่บอกก่อนจะวัดเนี่ยชิ้นหน้าเนี่ยเราต้องลดมันลงครึ่งนิ้วค่ะ ลดลงก่อนนะส่วนชิ้นหลังเนี่ยเดี๋ยวดูที่ยี่สิบเก้ามันจะขึ้นอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่คือไม่ควรเกินหนึ่งนิ้วนะ อ่ะดูวัดก่อนนะคะวัดเช็คเป้านะว่าประมาณนี้ไหม หรือถ้าเกิดใครทำขายทำอะไรใส่จริงๆก็ไม่ต้องซีเรียสอะไรมากมายตรงเนี้ยเพราะว่าใช้เป็นมาตรฐานไปอย่างนี้ก็ได้ค่ะสิบสามนิ้วครึ่งสิบสามนิ้วก็ได้ค่ะ อ่าวัดกันนะ วัดชิ้นหน้าก่อนค่ะนี่นะคะ วัดมาได้สิบสามนิ้วครึ่งนะคะเราก็เอาสิบสามนิ้วครึ่งมาวัดที่ชิ้นหลังเลยค่ะ วัดไปวัดไปนี่วันนี้อ่าได้ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าแสดงว่ามันขึ้นจากเส้นนี้มาครึ่งนิ้วค่ะนี่ก็จะได้นะประมาณนี้แหละชิ้นหลังมันจะขึ้นเหมือนกับกางเกงทั่วไปอะไร อ่ะนี่ก็จะได้นะคะเป้ายี่สิบเก้าค่ะ ไม่เอายานมากเพราะว่าขาเรามันใหญ่อยู่แล้วไงยี่สิบเก้าก็พอแล้วไซส์เนี่ยประมาณนี้นะคะ อ่ะทีนี้เราก็จะได้อะไรอีกอ่ะทีนี้ เราจะมาดูว่า ตรงนี้อ่ะเราดูซิว่าตรงนี้ที่อ้อยกะไว้มันห้าสิบนิ้วจริงปะเราก็วัดจากชิ้นหน้าเนี่ยค่ะ วัดนะว่ามาถึงเส้นเนี้ยมันเท่าไหร่นะ เช็คก่อนเพราะว่าเราจะเอาห้าสิบนิ้วพอตรงเอวเนี่ย อ่ะได้สิบสามนิ้วนะคะก็เอาสิบสามมาต่อ ต่อมาที่ชิ้นหลัง นี่ชิ้นหลังอยู่ที่เส้นนี้อ่ะยี่สิบห้าเป๊ะเห็นปะนี่ นี่ เราวัดสองเพราะมันมันหารสี่ใช่ปะเราวัดไปแล้วสองครั้งมันเหลืออีกสองครั้งอ่ะ ก็ไปบวกอีกยี่สิบห้าก็เท่ากับห้าสิบเนี่ยก็จะได้ตามกำหนดกฎเกณฑ์เวลาเราก๊อปงานหรือว่าเราเห็นงานอะไรเงี้ยเราก็ใช้วิธีนี้แหละค่ะก็คือเราเราเออเราดูว่าทำออกมาให้มันใกล้เคียงกับแบบของเขาอะนะคะนี่ก็จะเป็นวิธีนี้นะคะอ่ะทีนี้เราจะมาดูกันว่าปลายขามันอะปลายขาเนี่ยที่อ้อยกะไว้มันเท่าไหร่ยี่สิบเก้ามั้งยี่สิบเก้านิ้วใช่ปะที่อ้อยพูดไว้อะเดี๋ยว วัดอีกทีดิ เราจะมาขีดเก็บไหม โอ้ยสามสิบเอ็ดนิ้วนู่นน่ะ ตายแล้วเท่าไหร่เนี่ยเราก็วัดจากเนี่ยค่ะสรุปแล้วชิ้นเนี้ยเราไม่เนี่ยนะ วัดจากเนี้ยเส้นนอกเนี่ยค่ะของเป้านี่นะเนี่ยวัดมาที่ข้างเลยค่ะ อะไรได้สิบห้าเอาสิบห้ามาวัดต่อที่ชิ้นหลังนี่ โอ้ยมันสามสิบเอ็ดมันไม่ต้องเก็บเข้าเลยค่ะก็อย่างที่บอกว่าถ้าใครอยากได้น้อยกว่านี้ เนี่ยตัวเนี้ยมันเห็นปะสามสิบเอ็ดเนี่ยเนี่ยใหญ่ใหญ่มาก ถ้าใครอยากได้มากกว่านี้ก็ขีดไป นี่จะเข้าหนึ่งนิ้วจากเนี้ยเข้าหนึ่งนิ้วก็ได้ หรือว่าจากนี้เข้าหนึ่งนิ้วก็ได้หรือว่าจะเข้าครึ่งนิ้วอะไรก็คือขีดแต่งตรงนี้แต่ตรงข้างอย่าไปยุ่งกับมันเพราะว่าเราไม่เราจะต้องทบมันค่ะเนี่ยเห็นปะมันไม่มีตะเข็บข้าง เราต้องทบมันค่ะเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปขีดอะไรมันนะขีดได้แต่ตรงนี้นะนี่ ขีดได้ไม่เกินนิ้วอะค่ะเนี่ยตรงนี้นะ ก็จะได้แล้วค่ะตรงนี้นะอ่ะทีนี้เดี๋ยวอ้อยจะก๊อปมาให้ดูนะคะว่าเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวอ้อยก๊อปออกมาก่อนนะ อ่ะพับค่ะพับเส้นเส้นนี่เลย พับเส้นกลางของเนี่ยเส้นเส้นข้างของเนี่ยของเนี่ยนะ ตรงนี้ที่มันมาซ้อนเพราะอ้อยทำผิดไปไงก็เลยว่าไอ้นี่ไงขีดไม่ดีอ้อยก็เลยเอาใหม่ไม่ต้องงงนะเดี๋ยวจะก๊อปให้ดู อ่ะเอาเส้นกลางขึ้นมาก่อนเลย เนี่ยเอาเนี่ยเอาเส้นไหล่ไอเอาเอาเส้นเอวก่อนนะคะก๊อปเส้นเอวนะ ชิ้นหลังเนี่ยที่ไอ้ชิ้นหน้าเนี่ยเราจะก๊อปชิ้นหน้าไงเพราะฉะนั้นเราต้องติ๊กตรงเส้นครึ่งนิ้วด้วย เดี๋ยวเรามาขีดแต่งนะคะ นี่ค่ะ เมื่อเราพับตรงเส้นข้างเสร็จแล้วนะคะ เราก็ก๊อปไปค่ะ พยายามจับชายไม่ให้ตรงกันอะไรกันนะเนี่ยเนี่ยก่อนที่เราจะก๊อปเนี่ย จับเส้นข้างมันให้ดีแล้วก็ก๊อปไปค่ะ แล้วก็ใช้นี่นะ พอรู้สึกจะสับสนแล้วเนี่ย ใช้นี่กิ้งออกไปก่อนไม่ต้องกิ้งไอ้นี่นะแต่พอดีอ้อยเมื่อกี้กิ้งไม่ดีไงเอาใหม่ เนี่ยกิ้งลงไปค่ะ กิ้งชิ้นหน้าลงไปนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องใช้คาร์บอนก็ได้นะแต่พอดีเมื่อกี้อ้อยก๊อปไปไอ้นี่มันไง มันหลายเส้นไงก็เลยว่าเดี๋ยวงง อ่ะนี่นะคะกิ้งไปชิ้นหน้าเนี่ยค่ะ อ่ะได้แล้วทีนี้ก็อย่างที่บอกว่าไอ้เส้นเนี้ยไอ้ไอ้ลดครึ่งนิ้วเนี่ยเรากิ้งลงไปด้วย อ่ะทีนี้เราก็จะได้แล้วค่ะ นี่จ้ะก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เราก็ตัดเลยจ้า ก่อนตัดเดี๋ยวขีดให้ดูก่อน นี่นะ ชึบนี่ นี่ตรงนี้ก็ขีดตรงถึงกัน นี่ นี่ตรงนี้ก็ขีดมานี่ตรงนี้เราก็โค้งไปตามเนี่ย นี่ ตรงนี้เนี่ยที่เราลดไว้ตรงแรกมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเราลดครึ่งนิ้วเราก็ขีดมาเนี่ยค่ะ ครึ่งนิ้วเนี่ยค่ะ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะหน้าลดหลังเพิ่มค่ะ สูตรกางเกงทั่วไปเขาจะต้องอย่างนี้นะนี่อย่างนี้อย่างนี้สรุปแล้วตรงนี้มันจะชิ้นหน้าชิ้นชิ้นหลังจะเพิ่มเห็นปะไม่เอาเส้นจริงละตรงนี้ก็จะลดไม่เอาเส้นจริงตรงนี้แล้วเหมือนกัน อ่ะทีนี้เราก็จะมาตัดกันค่ะ ตัดออกมานะคะเดี๋ยวเราจะตัดออกมาให้ดูนะ ก่อนจะตัดเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาวัดเนี่ยที่ว่าขอบอ่ะมันเป็นขอบยางในตัวไง เราก็วัดขึ้นมาเลยค่ะเผื่อผ้าไปเลยนะหนึ่งนิ้วหนึ่งกระเบียดค่ะเพราะว่าเราจะใส่ยางที่หนึ่งนิ้วหนึ่งกระเบียดนะ ก็วัดมาหนึ่งนิ้วหนึ่งกระเบียดค่ะ วัดจากเส้นจริงที่เราปรับแล้วเนี่ยนะ วัดมาแล้วขีด ขีดอย่างเงี้ยค่ะอันนี้เส้นที่เราจะพับนะ ทีนี้ตรงนี้เราก็เผื่อเย็บอยู่ที่ประมาณครึ่งนิ้วหรือหนึ่งกระเบียดอะไรก็แล้วแต่ ถ้าผ้าเย็บก็ครึ่งนิ้วไปได้ค่ะ เราก็จะกะคร่าวๆแล้วทีนี้เราก็พับมันลงไปค่ะ พับเส้นจริงนะเนี่ยก่อนที่เราจะตัดเป้าเนี่ย พับลงไป เนี่ยค่ะแล้วก็ตัดเป้าค่ะนี่ของชิ้นหลังเราก็ตัดเส้นในเนี่ยอย่างที่เรารู้นะ นี่เพราะเรานี่มันเป็นชิ้นหลังใช่ไหมเราก็ตัดไป ไม่ถนัดเราก็ตัดฝั่งนี้ แล้วก็นี่ตัดไปเป้า ก็คือชิ้นหลังจะใช้สุดนี่นะเห็นปะนี่ตรงนี้เราไม่เอาแล้วข้างในเนี่ยเพราะมันเป็นเราก๊อปชิ้นหลังชิ้นหน้าออกมาแล้วไงอ่ะ นี่ก็เหมือนกันค่ะ นี่เราก็ตัดไป ตัดเป้าไปตัดขาในอย่างที่บอกอะ ว่าใครอยากได้ น้อยกว่านี้เราก็ขีดไป ตรงนี้ชายก็ตัดไปตรงนี้ก็ตัดไปนะ ตัดไป ตรงนี้ก็อย่างที่บอกอะพอพอมันพับใช่ปะมันก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ เนี่ยพับเนี่ยมันก็จะใส่ยางเนี่ยพับเนี่ยเราก็เย็บกดมันแล้วก็ใส่ยาง ตัดยางที่ยี่สิบห้านิ้วค่ะตัวเนี้ย จะใส่ยางเท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่เราเลย ส่วนมากถ้าเกิดว่าอยากให้มันหยิกอย่างตรงนี้ห้าสิบใช่ปะเขาตัดยางยี่สิบห้ามันจะหยิกสวยเห็นปะเนี่ยเหมือนกับว่าเนี่ยมันจะหยิกเท่าหนึ่งอะเหมือนกับว่าเรามีตรงนี้ห้าสิบใช่ปะเราให้เหลือยี่สิบห้ามันจะหยิกสวยเนี่ยหยิกแบบว่าหยิกไปเท่าหนึ่งอะค่ะมันก็จะเป็นสวยค่ะ อย่างเงี้ยนะ แต่กางเกงก็จะเป็นแบบเนี้ยค่ะนี่อย่างที่บอกว่าถ้าใครแบบว่าอยากเอาไว้นี่โอ้ย ขาดซะงั้นเดี๋ยว รู้ใช่ไหมว่าเนี่ยมันมันหลังเนี่ยอันเนี้ยหน้าหน้ามันจะมันจะเป้าแบบว่านี่กว่า เดี๋ยวเขียนนะ นี่หน้านะคะ นี่หลังค่ะ เนี่ยค่ะถ้าเกิดว่าใครอยากขีดเส้นกลางแล้วก็ขีดแว็บแบ่งเส้นเป้าเนี่ยแล้วก็ขีดกลางได้เลยนะเหมือนที่อ้อยทำเหมือนตัวแรกอะนะนี่ก็จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยขีดง่ายๆนี่ตอนนี้อ้อยยังไม่ได้ตัดสุดของมันนะก็ประมาณนี้ค่ะไปวางตัดได้เลยนะเนี่ยวางตัดไปเลยเนี่ยเนี่ยตัดเสร็จแล้วเราเราก็เนี่ยพับเย็บไปอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยเป็นเนี่ย ยางของมันใช่ปะเนี่ยมันก็พับเย็บอย่างเงี้ยเห็นไหมเนี่ยอย่างเงี้ยเข้าไปอย่างเงี้ย แล้วก็นี่ก็จะเสร็จแล้วค่ะกางเกงตัวนี้ง่ายๆ อยากจะบอกว่าถ้าใครอยากได้ ให้ขามันแคบกว่านี้ เราก็จับเนี่ย จับ ให้มันนี่กันเราก็ขีดตรงเข้าไปเนี่ยจับสองข้างเนี่ย เจียนเข้าไปอย่างงี้ก็ได้เนี่ยหายไปหนึ่งนิ้วก็ได้เนี่ย หายไปหนึ่งนิ้วก็เข้าก็เหลือยี่สิบเก้าก็จะทำอย่างเงี้ยค่ะได้นะ แล้วแต่เพราะว่าเนี่ยอย่างที่บอกมันต้องพกค่ะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ก็แค่นี้ก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบหรืออะไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้อ้อยด้วยนะคะ แล้วก็คอยติดตามช่องวาสนาสอนตัดสอนเย็บไว้นะคะ เพราะอ้อยจะคงจะลงงานไปเรื่อยๆค่ะ จากงานที่ร้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานแก้งานตัดที่ร้านหรืองานอะไรก็แล้วแต่คือถ้าอ้อยก็พยายามลงให้ได้แทบทุกวันนะนะ พยายามอยู่ค่ะ <laughs> นะ ก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ